ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องบินซู30ลำนี้นะฮะถ้าเกิดดูด้านข้างก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะข้างล่างก็จะเห็นเป็นท่อเห็นไหมครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับผมวิธีการประกอบก็ตามคลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับพบกันกับอีกหนึ่งวิดีโอนะครับสำหรับวิดีโอการสอนทำเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับสำหรับวิดีโอนี้เครื่องบินที่ request กันมานะครับก็จะเป็นเครื่องบินในแนวนี้นั่นก็คือเครื่องบินที่ชื่อว่าซู30นะเป็นเครื่องบินรบแต่ดูเผินๆไม่รู้ว่าเป็นซู30หรือเปล่านะครับผมวิธีการทำนะครับก็มาดูในคลิปเลยนะแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ากดแล้วก็มาชมกันเลยครับสำหรับแบบของเครื่องบินนะครับผมก็ให้ไปแล้วหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปถอดแบบเอาเองนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับสำหรับการถอดแบบเครื่องบินที่มาจากสเกลจริงๆนะครับใช้แค่คอมพิวเตอร์กับ PowerPoint แค่นั้นเองนะครับผมซึ่งแบบที่ให้ไปเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะบางคนอาจมีการปรับแบบที่ไม่เหมือนกับลักษณะนี้ก็ไม่เป็นไรครับซึ่งเรามาเริ่มกับแบบตัวแรกนะครับแบบตัวแรกก็คือแบบตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นลำตัวหลักของเครื่องบินนะฮะซึ่งถ้าหากว่าเราดูเนี่ยมันจะเป็นแค่ครึ่งเดียวของเครื่องบินใช่ไหมถ้าหากว่าเราตัดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะหางก็จะต่อแบบนี้ซึ่งวิธีการทำก็คือเราจะเอาแบบตัวนี้ไปทาบกับฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะพอตัดเสร็จแล้วเราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็มาทาบอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะเป็นสมมาตรกันพอดีทั้งสองด้านนะฮะตัดออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ในแบบนะครับผมจะทำตัว mark ไว้ตรงนี้นะครับนั่นก็คือบริเวณส่วนของหางนั่นเองพอตัดออกมาแล้วเราจะสามารถแยกหางออกได้แบบนี้เลยแบบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็มาเจาะรูตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่วางมอเตอร์แล้วก็จะเป็นบริเวณใบพัดนะฮะผมแบบตัวต่อไปที่จะต้องตัดก็คือ แบบตัวนี้ครับแบบตัวนี้จะเป็นแบบที่ถอดออกมาจากแบบเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ยฮะซึ่งแบบตัวนี้เราจะตัดใส่โฟมอัดหนา5มิลลิเมตรนะฮะจำนวน2ชิ้นเมื่อตัดออกมาแล้วเราก็จะได้แบบที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าหากว่าเราเอามาวางทับกับแบบหลักที่เป็นฟิวเจอร์บอร์ดของเราเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมแต่เนื่องจากว่าบริเวณปีกใช่ไหมถ้าเกิดเราวางไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบนๆถูกปะครับเราก็เลยต้องใช้อาจจะเป็นไม้ตะเกียบหรือว่าไม้อะไรก็ได้นะครับไม้ไผ่เอามาเหลาก็ได้เอามาดามปีกบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อให้บริเวณปีกเนี่ยมันโค้งเป็น airfoil นั่นเองก็มาดูกันนะครับว่าเวลาดามเราจะดามยังไง นี่นะครับเมื่อเราทำการดามปีกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ไอ้โครงที่มีลักษณะแบบนี้นะฟิวเจอร์บอร์ดติดกับไม้หลังจากนั้นเราก็จะเอาชิ้นนี้นะครับมาทากาวที่บริเวณปีกเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะติดแปะไปแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันก็จะพอดีในรูปร่างของเครื่องบินของเรานะครับส่วนบริเวณนี้มันก็จะเป็นโค้งๆใช่ไหมเราก็พยายามใช้มือช่วยดัดหน่อยนิดนึงนะครับเพื่อให้มันโค้งก็มาดูกันครับมาเลย โอเคครับ เมื่อเราติดเข้าไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองด้านก็จะได้เครื่องบินที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะลำดับต่อไปเราพยายามเช็คดูไอ้ตรงขอบปีกตรงเนี้ยให้มันติดให้สนิทนะฮะหลังจากนั้นก็เอากระดาษทรายขัดให้มันโค้งสวยๆงามนะครับขัดบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับให้มันสวยๆเลยส่วนต่อไปนะครับ ให้เราทำการตัดชิ้นนี้ครับชิ้นที่มีลักษณะแบบนี้นะครับตัดใส่ฟิวเจอร์บอร์ดซึ่งตัดออกมาแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้หลังจากนั้นให้เราใช้คัตเตอร์นะครับกรีดตามเส้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าตามแบบมันก็คือเส้นขอบตรงนี้นะครับแต่ตอนที่เรากรีดเนี่ยให้เรากรีดไปแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันพับไม่ต้องการให้มันขาด โอเคครับเมื่อตัดแล้วมันก็จะสามารถพับได้ แต่ถ้าเกิดพับออกมาด้านนอกแบบนี้มันจะไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับเราจะทำการพับเข้าไปด้านในแต่มันพับยากใช่ปะเราก็มากรีดตรงนี้ออก โอเคนะฮะเมื่อกรีดเสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นร่องเห็นไหมแล้วเวลาเราพับเข้าไปมันก็จะสามารถพับได้ง่ายๆเลยนะฮะหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะครับไปใส่กับ body หลักของเรามันก็จะวางอยู่ในช่องตรงนี้พอดีนะสังเกตดูนะครับถ้าตรงไหนที่แบบมันใส่ไปแล้วมันไม่สามารถเข้าไปได้เราก็แค่ขยายรูตรงบริเวณโฟมก็แค่นั้นเองนะครับแล้วบริเวณนี้มันมีไม้ใช่ไหมเราก็เลยต้องมาเจาะรูตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับก็จัดไปเลยครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะฮะต่อไปเราก็ทำการตัดโฟมที่มีลักษณะเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะใช้โฟมอะไรดีนะครับใช้โฟมตัดปีกก็ได้นะครับก็ตัดมาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเอาชิ้นเนี้ยนะครับติดเข้าไปที่หัวตรงเนี้ยติดเข้าไปมันก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับก็ติดให้มันแน่นเลยนะ เมื่อเราติดหัวเข้าไปแล้วนะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับลำดับต่อไปเราจะต้องใช้มีดคัตเตอร์นะฮะทำการเหลาบริเวณเนี้ยให้มันเป็นรูปร่างลักษณะที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้มีดที่คมหน่อยนะ ก็เหลาเลยฮะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบ โอเคครับ เมื่อเราเหลาเสร็จแล้วมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่พอใจก็ลองไปปรับแต่งแล้วก็ไปเหลาดูใหม่นะครับผม แต่ไอเครื่องบินซู 30 เนี่ยตรงท้องมันนะฮะ มันจะมีคางยื่นลงมานิดนึง เราก็มาทำคางให้มันกันครับ โดยหงายท้องเครื่องบินขึ้น แล้วผมก็จะเอาโฟมนะครับ โฟมที่ตัดปีกเหมือนเดิมนะครับ ตัดให้มันมีลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วผมก็จะเอาไปแปะตรงนี้ มันก็จะมีตรงคางยื่นลงมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันครับ เมื่อเราเหลาอะไรเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ลักษณะโฟมของเราเนี่ยมันจะเป็นตะปุกตะปับเห็นไหมเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดให้เรียบร้อยให้มันเรียบเนียนเลยนะครับผมสำหรับการขัดด้วยกระดาษทรายเนี่ยผมจะไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนขัดเสร็จเลยนะครับผมก็ตัดภาพไปเลยครับครับกลับมาหลังจากที่เราทำการขัดเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องบินของเราเนี่ยดูเนียนแล้วก็สวยงามขึ้นใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราใช้แบบตัวนี้นะครับ นี่แบบที่มีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัดออกมานะครับ2ชิ้น นั่นก็คือจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดลักษณะ2ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกรีดครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ กรีดตามรอยตรงนี้ เมื่อกรีดเสร็จแล้วฮะเราก็ลองพับดู มันจะมีลักษณะเป็นท่อแบบนี้ เราก็จะเอาท่อตรงนี้ฮะใส่เข้าไปที่ ท้องของเครื่องบินนะครับ ซึ่งไอหางท่อนะครับ ด้านที่มันเป็นปลายตัดเนี่ยเราจะเอาไว้สุดช่องของใบพัดพอดีนะครับ ก็มาเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดท่อที่ท้องเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปเรามาติดฟินหางกันดีกว่านะครับ ก็คือแผ่นหางดิ่งนั่นเอง แผ่นหางดิ่งเนี่ยจะติดอยู่ตรงขอบหางตรงนี้เลยนะครับ ก็สุดท้ายตรงนี้มันก็จะมาชิดอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ทำการกรีดบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็ทำการติดแผ่นหางดิ่งลงไป เมื่อติดหางไปแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการทำเครื่องบินซู 30 นะฮะนั่นก็คือไอแพนหางระดับตัวนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะติดแพนหางระดับเข้าไปแบบนี้นะ แต่เราต้องตัดตรงเนี้ยให้มันขาดออกจากกันก่อนนะครับ โอเค เมื่อเราตัดออกแล้วนะครับ เราต้องเฉือนตรงเนี้ยเป็นมุม 45 องศานะครับ เพื่อให้มันสามารถพับได้ เฉือนแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวเนี้ยครับไปติดกับหางให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะติดที่ด้านท้องนะครับ ก็คือพลิกลำตัวเครื่องบิน บริเวณตรงนี้นะครับ ต้องปล่อยให้มันว่างนิดนึงไม่งั้นมันจะพับไม่ได้นะ ก็มาดูกันครับ นี่ครับพอติดแผ่นหางระดับแล้วนะครับ มันก็จะทำหน้าที่เป็น aileron ไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องบินซู 30 ลำนี้นะฮะใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองนะครับพวกแบบพวกอะไรผมออกแบบไว้ให้หมดแล้วนะครับประกอบง่ายมากตามคลิปวิดีโอเลยนะครับเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ถ้าเกิดดูด้านข้างก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าดูด้านหน้าเนี่ยข้างล่างก็จะเห็นเป็นท่อเห็นไหมครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับผมส่วนหางตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นทั้ง elevator แล้วก็เป็น aileron ไปในตัวเลยนะครับก็จะไม่มีไอ aileron บริเวณปีกตรงนี้นะครับผมวิธีการประกอบก็ตามคลิปนี้เลยนะครับผมถ้าหากว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอสอนทำเครื่องบินบังคับต่อไปนะครับผมหลังจากนี้ผมก็จะไปทำการลงสีเครื่องบินลำนี้นะฮะแล้ววิดีโอหน้าผมจะมาลงชุดไฟแล้วก็เอาไปบินทดสอบกันนะครับการลงสีผมคงละไว้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ